รถออกอีกแล้ววันนี้ เลขไมล์1,000 กิโล เป็นมิตซูบิชิไททันตัวใหม่ รถปี 23 จดทะเบียนปี 25 ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ รถใหม่ออกห้างป้ายแดง 1 ล้านหลายหมื่นอยู่นะ อยู่ที่เราเนี่ย700,000กว่าบาท แล้วก็ลูกค้าอาชีพธุรกิจส่วนตัว ซื้อคนเดียวสบายๆเลย แล้วก็ภาษีไปต่อมาให้แล้วค่าดีทีปี 69 มีการขัดล้างทำสปาให้แล้วเรียบร้อย มาดูข้างในกัน การขัดล้างทำสปาที่จริงใจตำเบาะเท่ามีถุงลมด้วยนะ คือท็อปสุดในรุ่นของ 2.4 อันต้า นี่ไททันวิ่งแทบทะลุหน้าจอเรือนไมล์มาเลย แล้วก็วิ่งกลับไป เลขไมล์1,400ถามว่าทำไมใบเซอร์การตรวจสภาพไม่มี เพราะว่ารถมันใหม่เกิน นี่หน้าจอก่อนนะ จอธุรกิจระบบอะไรมากมายเลย กล้องรอบทิศทาง หรือจะไปดู map แผนที่ นี่แผนที่นี่คือดูได้แบบแผนที่โลกเลยนะ สมมติเราจะไปฮ่องกงอ่ะไม่ไกลนะใช่ปะเราอยู่ตรงนี้ฮ่องกงอยู่นี่เองนิดเดียวแอร์ปรับได้หลายโหมดเลยนะครับออโต้ก็ได้ manual ก็ได้ อันนี้เป็น Type C นะ แล้วก็เป็นช่องเสียบ USB ได้ ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีแท่นชาร์จ iOS เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ไอช่องพวกนี้ก็คือมันจะเป็นโหมดที่ว่าสำหรับพวกรถขับสี่นี่ครับรีโมทกุญแจได้จะไปวนดูรอบๆตัวรถกัน ด้านท้ายนี่ลงน้ำยาแบบเงาฉ่ำอันนี้คือแม็กไลเนอร์เดิมสุดคือเขาให้แบบตัดขอบมาให้เรียบร้อย เพื่อที่จะได้โชว์เม็ดอาร์คลูกกระบะ แล้วก็แม็กไลเนอร์จะได้ไม่ต้องมากัดสีตัวรถ นี่ไฟท้าย LED วิ่งก็คือเนี่ยโหยังรอล้อยางดูแลให้แล้วช่วงล่างนี่คือดูแลให้เลยเป็นอย่างดีท่านใดนะครับผมที่กำลังแบบมองหารถสวยๆสภาพเกรดพรีเมียมแบบนี้นะ แล้วก็มีดูแลให้เป็นอย่างดี แล้วก็มีรับประกันหลังการขายที่ดีเยี่ยมแบบนี้นะครับผมก็โทรเข้ามาได้ที่ KR Smart Car ครับ หรือ add ไลน์เข้ามาได้ที่ @KR Smart Car ได้เลยครับ